โอเคพอครับพอครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ
นี่สีแดงป่ะพี่
มาต่อกันกับคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดู รถ อีซูซุ
รถแข่งที่ขึ้นต้นด้วยรหัส6นะครับนำรถมารอท้ายแท็กเลยนะครับ
ลูกชาวไร่กับอู่เสี่ยแอมนะคะ
อ๋อเขาแข่งกันใช่ไหม
ไอ้อุ๋ยมันถ่ายกูมาช้างหน่อยดิอุ๋ย
แล้วนี้ทางยางจีตี้นะครับบอกว่ารถบรรทุกคันไหนใส่ยางจีตี้นะครับให้มารับพิตตี้ท่านไปเลยนะครับ
ใช่เหรอ
พ่อกูใส่สี่เส้นเลยอ่ะ
โอ้โห
พ่อกูซื้อสี่เส้นเลยอ่ะ
รถสไลด์ก็มานะคะ
พ่อพี่โคตรเหลือเลย
ครับ
อ่ะมาครับ6 ล้อความเร็วนะฮะอ่ะพิตตี้มาลูกแอบลูก
อ๋อ
ชมการแข่งขันต่อครับ qualify ในรุ่น6 ล้อความเร็วครับ เอามาอุ๋ยพิธีเอาน้องมาเก็บเร็ว
อันนี้เร็วอีหนูมานี่เร็ว เดี๋ยวเขาทับซิลิโคนแตก
ใครใส่ถังน็อตถอดถังน็อตออกเลยนะ
ตรวจพบซิลิโคนผิดกฎหมายนะครับนำเข้าจากเกาหลีนะครับขออนุญาตยึดไว้ตรวจสอบหน่อยครับขอยึดของกลางหน่อยนะครับ
ไม่ได้มาจากเกาหลี มาจากสหรัฐอเมริกา
กรรมการครับเลนเอเบอร์อะไรครับ
พี่ต๋องครับ พี่ปาล์มขอรายชื่อสมัครรุ่นนี้หน่อยครับผมยังไม่ได้รบกวนหน่อยครับ
โอเคครับพี่จีเดี๋ยวส่งให้ครับ เลน A 611เลน A 611เลน B 615 611กับ615โอเค
615 611
โอเคครับขอบคุณครับพี่จีครับ
ครับ
ไปแล้วหนูไปเล่นตรงนู้นมันมาผิดงานนะหนูไป
วิบากไม่มีแข่งครับพี่วันนี้มีแต่วิบากกรรมครับพี่ อีสานใต้ดำแต่ง เจอกับลูกชาวไร่ครับ เป็นคอมมาแล้วครับ JO7 อันนี้น่าจะเป็น
รอบ qualify ไม่ต้องชิงไฟนะครับ
JO5 กับ JO7 อ้าวฟาวไปเลย1รันครับ
นี่มันไม่ได้ชิงไฟฟาวเสียเลยนะครับ
615 11 3 3 4หมายเลข615เสียไปแล้ว1รันนะครับเป็นการวิ่งอีกหนึ่งรอบของหมายเลข618ครับกรรมการ618ในเลนบี
คันนี้ฟาวนะคะ
ข่าวอะไร
ฟาว
อันนี้เครื่อง5สูบ
น่าจะไฟยังไม่ขึ้น
อ๋อ
ไฟพี่รอบไฟไฟครับ Qualify เป็นเวลา ET นะครับไม่ต้องชิงไฟนะครับ ช่วงรอบคัดเลือกขออนุญาตย้ำครับพี่ครับทีมงานลูกชาวไร่ครับบอกคนขับด้วยครับไฟเขียวแล้วพร้อมแล้วค่อยออกนะครับ ถ้ารถไม่ไหลเวลามันไม่เดินนะครับ ถ้ารถไม่เคลื่อนตัวตัดเซ็นเซอร์เวลาไม่เดินฉะนั้นคนขับครับออกตัวว่าพร้อมอันนี้เป็นรอบ qualify ถ้าชิงไฟผมจะแจ้งอีกรอบนึง พี่ทีข้าวไหมพี่ ที อยากข้าว เร็วนะเนี่ยคันนี้ สวัสดีท่านทีมงานโชคสุริพงศ์ด้วยนะครับเสียยศครับโอ้ย 10.8 ครับแค่
ป๊าด
โอ้ยเร็วสุดเลยครับมาลูกชาวไร่ โคตรแรง เอกร้านข้าวครับเอกร้านข้าวครับข้าวไข่เจียวไม่ใส่เครื่องสองครับ ขอเบรกแท็บแป๊บนึงนะครับเลนบี หินจากคันเมื่อกี้มันหล่นลงมาเยอะครับ โอ้โห ไอ้แม่มีมอไซค์ไหม
คันนี้เสียงโหดมากเลยค่ะ
เอาเครื่องเป่าเลยเป่าเลย หินมันหล่นจากกระบะมาบานเลยพี่
โอ้โหมึงวิ่งกันหลายรอบมึงเอาหินมาจากไหนกันวะ
เสียงโหดมาก
มีป่ะ เอาไงมึงใช้พี่เขาขับหลบเอาป่ะ พี่ครับถ้าเจอหินก็ขับหลบเอาหน่อยนะพี่นะ โอเค
เออมันไม่เป็นไรเราก็เหยียบได้
qualify ครับมา620เลน A 604เลน B 604สุรพงษ์ดวงจันทร์ครับรามเทอร์โบ620ครับไม่ได้แจ้งชื่อมาน่าจะเป็นตั้มสไลด์ออนตั้มดีแบบ ในรุ่นของ6ล้อของมาเร็ว2ดวงตั้มสไลด์ออน2ดวง พร้อมแล้ว
อ๋
ช่างตั้มรีแบบราชบุรี6ล้อเขามาเร็ว
อ สไลด์อะไรแรงจังเลยวะ ป๊าด10 11
11-3ครับ
ป๊าด
เอาแล้ว
สไลด์วะ
หน้าเส้นครับอย่าชุลมุนวุ่นวายครับรถออกแล้วออกครับทีมงานหลบครับ ถ้าเขาขับเหยียบพี่เขาไม่ได้กวนส้นตีนนะครับเขามองไม่เห็นจริงๆนะครับ
หน้าสำนักมาเองเลย
โอ้
เขาคิดว่าเขาขับปิกอัพอยู่เหรอวะ โอ้โห
<laughs>
606เลนเอฐานพบอูเอ็มตีระเบิด
เดก้าคันนี้โคตรแรงเลยนะคะ
ป้ายเคลียร์กำนันพัน603เลนบี
พี่บอยเติมคันเหลืองหน่อยครับพี่บอยครับ
603เลนบี ไอ ช่างห้นจันทบุรีที่โมทีม FTR 240 6ล้อไฮโซ6ล้อหลักล้าน เจอกับเอ็กก้าครับยูโร3เอ็มตีระเบิดเทพเจ้าความเร็ว อ้าวทีมงาน OM ครับมี co-driver บอกลายด้วยครับ
พี่ดีครับคันนี้ต้องโดนตัดติด run หนึ่งนะครับทะลุไฟ2รอบแล้วนะครับเราไม่ให้เกินไฟ stage นะครับ ทะลุไฟเกินไฟ stage นะครับพี่โอ๋บอกด้วยครับ run นี้เป็น run 2นะครับ
แป๊บนึงเคลียร์กับทีมพี่เอ็มก่อน
มาเพจเหรอเธอ
โอเคนะครับพี่โอ๋ โอเคนะครับ
ไหล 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 ไหลเปล่า
รับผิดชอบนะครับรับผิดชอบ
โอ้ไปแบบลื่นๆเลยครับ FTR 240 M พี่เอ็มเข้าไฟใหม่เลยครับเดี๋ยวรอคันนู้นวิ่งไปก่อนครับ
รถไหลนะครับทีม service สามารถจับรถช่วยได้นะครับ
ไหล ทีมงานเอ็มตีระเบิดครับมีกี่คนครับมาจับรถเลยครับ
เหลือแค่รันเดียวนะครับ
พยายามอย่าให้ทะลุไฟนะครับ
รถหมายเลข606นะครับ
เวลา burn อย่า burn ทะลุไฟนะครับเมื่อกี้กรรมการแจ้งมาว่าเลยต้องตัดสิทธิ์1 run เลยนะครับ อย่าทะลุตรงบริเวณนี้นะครับ
เพราะรอบแรกเนี่ยให้อภัยรอบสองรอบสามอีกนะฮะไม่ได้นะ
ถ้าเราอูเอ็มครับ ต้องผ่าน qualify ด้วยคันนี้นะครับ run นี้นะครับ เอา โอ้ยพอมาแล้วครับตีระเบิดครับ พี่ครับ พี่จะ take ก็ไม่ได้มีใครว่านะครับช่วยบีบแตรนิดนึงเผื่อเขาไม่เห็นพี่
เธอ
ถ้าพี่จะ take ออกจากตัวออกตัวช่วยบีบแตรหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาไม่เห็น มาเล่น A609 ครับช่างอาร์มของดีหลังอู่
ฮะ
เจอกับ601 เฮ้ยไปดี10เท่าไหร่ล่ะ10เท่าไหร่ โอ้11-1ครับเกือบไปของดีหลังโอ ทีมงานหมายเลข601ช่างสันรีแมปนะครับรถมันไหลนะครับ รถมันไหลนะครับฉะนั้นแล้วท่านต้องมา ดูแลในจุดออกตัวของนักแข่งด้วยนะครับ บอกให้บีบแต่หน่อยเผื่อเขามองไม่เห็นพี่เดี๋ยวพี่เหยียบใครเข้าไป616เล่นเอเติร์กนามประเสริฐ BBM เกียร์ซิ่ง หมายเลข611เล่น B ที่ว่า อย่าลืมนี่อันอูเถื่อนอีสานใต้ อย่าไหล
โอ้ขาดไปแล้วชิดแอบด้วยนะครับดูน้ำมันด้วยบอลเดินดูมีข้ามมันป่ะ รถไอ้สัตว์รองเท้าแดกนิ้วก้อยกูไปแล้ว โอ้ยเปลี่ยนรองเท้าแตะแล้ว
เครื่องจ๋าโบลาก่อน
ถ้าอยากทีมออกตัวบีบแต่หน่อยนะครับเผื่อเขาหันหลังอยู่เขาไม่ได้ยินเขามองไม่เห็น
น้องโดนมาแล้ว